มาดูประเด็นเรื่องของการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์นะคะ ซึ่งเรื่องนี้มีความคิดออกมาหลายฝากฝั่งรวมถึงทางสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะคะ ก็เชื่อว่าการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์นั้นจะช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งได้ค่ะ ย้ำด้วยนะคะว่าไม่ได้เป็นการซื้อเวลานะคะแล้วก็เรื่องของการดำเนินการนี้ก็เป็นการดำเนินงานคู่ขนานกับทางภาครัฐค่ะ
ซื้อเวลาครับ
นายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสมาชิกวุฒิสภากล่าวถึงการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ว่าการตั้งคณะกรรมการดังกล่าวนี้เป็นการดำเนินการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของคนในชาติ มีกรรมการซึ่งทั้งสองฝ่ายให้ความเคารพมาพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ส่วนรูปแบบที่ใช้ก็จะต้องเป็นรูปแบบที่ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย มีผู้แทนจากทุกฝ่ายมาหารือกัน ส่วนตัวนั้นเชื่อว่าการตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาไม่ใช่การซื้อเวลา แต่ว่าเป็นการดำเนินงานแบบคู่ขนานกับภารกิจของภาครัฐและรัฐสภาเพื่อแก้ปัญหาของประเทศ ส่วนประเด็นที่นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาได้ทาบทามอดีตนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์นั้น นายดิเรกฤทธิ์กล่าวว่าเคารพการตัดสินใจของประธานรัฐสภาและเชื่อว่ามีเหตุผลในการเลือกผู้แทนที่ทุกฝ่ายให้ความเคารพเพื่อร่วมกันหาทางออกประเทศค่ะ
จริงๆแล้วการตั้งกรรมการสมานฉันท์เนี่ย นะฮะหรือกรรมการปรองดองแล้วแต่จะจะเรียกเขายังไม่มีชื่อใช่ไหมครับ ไม่ใช่เป็นการถ่วงเวลาหรือซื้อเวลา อันนี้เป็นเรื่องของการทำคู่ขนานกับการ ดำเนินงานของรัฐบาลหรือหรือของรัฐสภาซึ่งต้องรับผิดชอบปัญหาบ้านเมืองครับ